นัตตี้ทำมา สอง เดือนกว่าๆแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้น before after ให้ดูนะคะ ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราลงไปนะคะหลายคนก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงกันแล้วนะคะสำหรับตัวนัตตี้นะคะ plan วันนี้ก็จะไปกินบุฟเฟ่ต์ด้วยจะกินปิ้งย่างจะกินขนม <sighs> อ๋อ ซองนี้อยู่ที่ เก้าสิบ แคลอรี่เองนะคะนัตตี้จะกินให้หมดซองเลย หนึ่งซองนี้ เจ็ดสิบ แคลอรี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ ตื่นเช้าท้องว่างยังไม่ได้ทานอะไรเลย เราก็จะมา cardio ก่อนนะคะ เบาๆสัก หกสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินวันนี้คือทั้งวันเลยเราต้อง burn ก่อนในตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเก้าโมงครึ่งคือแบบโอ้โหแดดมากจ้ามากับคุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเดิน cardio ก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง <coughs> เพิ่งตื่น <coughs> กลับมาจากออกกำลังกายแล้วนะคะ เมื่อดีเมื่อดีเมื่อดีอะไรแล้ว <laughs> เมื่อกี้นะคะ cardio ไป หกสิบ นาทีนะ ก็จะเป็นการแบบวิ่งเบาๆนะคะ กับสลับกับวิ่งเร็วนะคะ ก็เบาๆในตอนเช้าตอนท้องว่างนะคะ วันนี้วัน cheat day นะทุกคน จะบอกว่านัตตี้ทำตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแบบปรับอาหารหรือปั้นหุ่นออกกำลังกายมาเนี่ยนัตตี้ไม่มี cheat day เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมี cheat day เพื่อที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันมีความ สุข นะ ตอนนี้ก็คือถ้าตาม plan นะตอนนี้นะ คือใกล้จะเป็นประจำเดือน ประจำเดือนน่าจะมาในอีกแบบอาทิตย์หน้านะคะ มันก็เลยมีอารมณ์แบบว่าอยากกินนู่นกินนี่อยากกินอะไรหวานๆอยากกินจุกกินจิกเยอะแยะมากมาย ก็เลยแบบมอบแบบ cheat day ให้กับตัวเองสักหนึ่งวันละกันนะคะ plan วันนี้ก็จะไปกินบุฟเฟ่ต์ด้วยจะกินปิ้งย่างจะกินขนม <sighs> แค่คิดก็มีความสุขแล้วเมื่อคืนแบบว่าแทบจะนอนไม่หลับเลยคิดนู่นนี่นั่นมากมายต่างๆนานาว่าฉันจะกินอะไรดีในวันนี้ <laughs> แต่ว่าการที่เราแบบว่าทำมาถึงขนาดนี้นะที่ทำมา สอง เดือนกว่าๆแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้น before after ให้ดูนะคะ ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราลงไปนะคะหลายคนก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงกันแล้วนะคะสำหรับตัวนัตตี้นะคะ น้ำหนักลงไม่เยอะแต่ว่าสัดส่วนลงเยอะมากๆนะคะ คือ cheat day เนี่ยเราจะมาตายตอนจบไม่ได้นะคะ คือเราทำมาเราเป๊ะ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 มาตลอดนะคะ แต่ว่าจะให้เรามาพังแบบในวันเดียวเนี่ยคือมันทำใจยอมรับไม่ได้จริงๆสำหรับคนที่แบบว่าคุมอาหารมาตลอดแล้วจะแบบมากินอะไรที่มันแย่มากๆในวัน cheat day นะคะ cheat day ในคลิปนี้นัตตี้ก็เลยจะเป็น cheat day ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพก็คือว่าอยากกินอะไรก็กิน แต่ว่าเป็น cheat day ที่กินแล้วจะทำให้เราเนี่ยไม่รู้สึกผิดทีหลังนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาทำให้ดูว่านัตตี้ทำขนมอะไรยังไง แล้วก็เลือกแบบกินน้ำหวานอะไรยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้จ้ะ กลับมาที่บ้านนะคะ คือตอนนี้ตี้ไม่ได้ทานอะไรเลย เพราะว่ายังไม่หิวด้วยนะคะ ถ้ายังไม่หิวเนี่ยก็ยังไม่อยากจะแบบยัดอะไรลงไปนะคะ วันนี้เนี่ยตี้จะไปทานบุฟเฟ่นะคะทุกคน บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะ คิดไว้แล้วว่าจะต้องทานในวันนี้ให้ได้นะคะ ก็เลยแบบตอนเช้าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอยากทานอะไรที่มันหวานๆ กลับมาจากออกกำลังกายต้องมีอะไรที่มันหวานๆหน่อยละกันนะคะ นัตตี้ก็เลยจะทานเป็นโกโก้นะคะ คือถ้าจะให้ไปสั่งแบบพวกชานมไข่มุกหรือว่าน้ำหวานตามคาเฟ่ต่างๆมากินเนี่ยคือนัตตี้ทำใจกินแบบนั้นไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เพราะว่าเราจะรู้สึกผิดแน่นอนน้ำตาลมหาศาล แคลอรี่สูงโดยใช่เหตุโดยที่ไม่ได้สารอาหารอะไรเลยนะคะ เราก็เลยจะทำเป็นน้ำชงกินเองที่บ้านนะคะ เป็นโกโก้นะคะ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ นิดหน่อยนะที่เอาเข้าเตาไมโครเวฟเลย <laughs> นี่ไอทวนทวนไอทวนทวนนัตตี้ก็จะทานโกโก้ตัวนี้นะคะ โกโก้ตัวนี้นี่ชื่อเบาเบาโกโก้นะ เขาตั้งชื่อมาได้น่ารักมากเลยอะเบาเบาโกโก้กินแล้วตัวเบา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  ช่วงไหนที่อยากกินน้ำหวานโกโก้นะคะ ก็จะเลือกทานเป็นตัวนี้แทนนะคะ เพราะว่าเขาหนึ่งซองแค่หกสิบแคลอรี่เอง คือน้อยมากๆนะคะ นี่ซองเขาจะเป็นแบบนี้ สวยนะ ซองก็คือสวยงามดีงามมากเลยนะคะ ไม่มีน้ำตาลนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเขาบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ sugar กลูเตน trans fat คอเลสเตอรอลนะคะ high fiber คอลลาเจนด้วยนะคะ อันนี้เป็นโกโก้ตัวแรกที่มีพรีไบโอติกนะ แล้วก็มีคอลลาเจน แล้วก็ high fiber ในซองเดียวนะ และที่เพิ่งเคยเห็น เราก็จะเอามา ผสม กับน้ำร้อนได้เลยนะคะ ก็คือถ้าใครชอบเข้มข้นน่ะให้ใส่น้ำแค่นิดเดียวนะที่ก็ใส่น้ำแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็เทลงไป หอม <laughs> อนาคตก็อยากให้แบรนด์ทำเป็นรสแบบชานมรสอื่นๆ ชาเย็นอะไรอย่างนี้ก็ดีนะ จะได้มีหลายๆรสให้เราเลือกนะคะ แล้วก็คนไปแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะละลาย หอมมากทุกคน แต่ว่าตัวนี้นี่ไม่ได้ทานได้แค่เฉพาะช่วง cheat day นะคะ ช่วงปกติก็ทานได้เหมือนกัน เพราะว่าแคลอรี่ต่ำมาก และนัตตี้ชอบตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นโกโก้พรีไบโอติกนะคะ พรีไบโอติกนี่จะช่วยเรื่องขับถ่ายนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าทำให้เราแบบปวดบิด อื้ออื้ออื้ออะอะไรอย่างแบบนั้นนะคะ ตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของลำไส้ให้ดูดซึมได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ทำให้ลำไส้บางนะคะ ไม่อันตรายนะสำหรับตัวพรีไบโอติกนะคะ หลายคนที่มาปั้นหุ่นอ่ะจะกินในเรื่องของโปรตีนเยอะมากนะคะ กินแบบพวกโปรตีนจากเนื้อสัตว์ต่างๆ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้ออะไรเงี้ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของการแบบระบบย่อยหรือว่าระบบขับถ่ายนะคะ ซึ่งตัวพรีไบโอติกนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของขับถ่ายได้นะคะ ส่วนคอลลาเจนกับไฟเบอร์นะคะ คือไฟเบอร์เนี่ยเขาจะช่วยทำให้แบบคุมหิวทำให้เรานี่อิ่มนานได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ คอลลาเจนก็จะช่วยให้ผิวแบบว่า glow ผิวใสนะคะ ก็คือแบบเป็น two in one ในกล่องเดียวนะคะ คือนัตตี้จะแนะนำว่าเวลาก่อนที่เราจะทานอะไรอ่ะ เราต้องหัดดูข้อมูลโภชนาการหนูนะคะ เวลาที่เราไปซื้อขนมที่มันเป็นซองอะไรนี้เขาก็จะมีข้อมูลโภชนาการที่อยู่ข้างหลังแบบนี้อ่ะ พยายามอ่านให้เป็น พยายามดูให้เป็นนะคะ กอรี่เขาก็จะมีข้อมูลโภชนาการตรงนี้นะคะ เท่าที่นัตตี้อ่านข้างกล่องนะคะ ส่วนผสมส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากธรรมชาตินะคะ มีไฟเบอร์เยอะมาก แล้วก็จะมีพวกแบบสารสกัดจากถั่วขาว ส้มแขก ชาเขียว กระบองเพชร มะม่วง คือเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่านัตตี้ก็มีแอบแบบว่า เอ๊ะเอ๊ะ นิดนึง ทำไมถึงใส่ครีมเทียมเข้ามา ที่ก็ทักไปถามเจ้าของแบรนด์เลย ด้วยความที่เราเป็นคนแบบเคร่งมากๆเลย เราไม่ทานครีมเทียมนะคะ ก็เลยทักไปถามเขา แต่ว่าเขาก็อธิบายให้นัตตี้เออเข้าใจแล้วเราก็แบบเออไว้ใจนะคะ เป็นครีมเทียมที่ไม่มีไขมันก็เลยอ่ะทานจ้าทานได้ <laughs> คือนัตตี้นะทานตัวนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือกล่องเปล่าที่หมดไปแล้ว อันนี้คือกล่องที่กำลังทานอยู่ และอันนี้คือกล่องใหม่ที่ยังไม่ได้แกะนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าอวยไม่ จะหาว่าอวย คือมันอร่อยจริงๆอ่ะทุกคนนัตตี้รีวิวผลิตภัณฑ์กอรี่แบบ จนคนคิดว่านัตตี้เป็นเจ้าของแบรนด์นัตตี้ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์นะคะทุกคนนัตตี้ไม่ใช่หุ้นส่วนใดๆนะคะ นัตตี้ก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่แบบชอบกินอะไรอร่อยๆชอบกินอะไรที่มันแบบดีต่อสุขภาพนะคะ ทุกคนเพื่อความปังนะคะนัตตี้จะใส่ไข่มุกลงไปด้วยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่ไข่มุกที่แบบทำมาจากแป้งทั่วไปที่เราแบบเห็นตามท้องตลาดนะคะ อันนี้คือไข่มุกบุกใส่ลงไปเลย นี่ก็จะใส่ประมาณครึ่งซอง นี่มันจะเป็นบุกบุกแบบนี้ จริงๆราคาถูกมากนะ ไข่มุกบุกแบบนี้หาซื้อได้ตาม Shopee อะไรอย่างนี้ได้เลย แช่นแช่นและนี่ก็เป็นเครื่องดื่มในช่วงเช้านะคะ ก่อนที่เราจะไปทานบุฟเฟ่ต์ เพราะว่าทานตัวนี้เนี่ยจะอิ่มไปได้สักพักใหญ่เลยนะคะ
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ
ให้แม่ชิมไหมแม่ชิมไหม อันนี้หกสิบแคล หกสิบแคลอรี่ แล้วก็ทำให้เราอิ่ม
ใส่อะไรด้วยอ่ะ
ก็มีแค่โกโก้
ไม่ใส่อะไรกรุบๆอ่ะ
อ๋อ ใส่ ใส่ไข่มุกบุก
เอ้า
เออ อร่อยมาก
มันมีกรุบกรุบกรุบด้วยอร่อย
กรุบกรุบมันคือไข่มุก
นั่นแหละไข่มุกก็หมายความ
ไม่ ไข่มุกต่างหาก แม่ไม่ได้ชมโกโก้แล้วแม่ชมไข่มุก
แต่ไอ้โกโก้มันก็อร่อยขนาดแม่ไม่ชอบแม่ยังอร่อยเลย
อืม มันทำให้เราแบบ เออ มีความสุข ใช้ชีวิตต่อไปได้ในโลกใบนี้ <laughs> ไข่มุกปัง เว้ย มันจะไปไหนลูก ไม่โยกเยกเหรอครับ อ้าวทุกคน ลืมสนิทไปเลยวันนี้อ่ะ ที่ไปฉีดวัคซีนเข็มสอง จะง่วงหรือเปล่าเนี่ยระหว่างวัน เพราะว่าเข็มแรกที่ง่วงมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าเข็มสองจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราได้ถ่ายหรือเปล่าอาจจะตายก็ได้ เดี๋ยวต้องคิดก่อนว่าจะไปฉีดวัคซีนก่อนค่อยไปกินข้าว หรือว่าไปกินข้าวแล้วค่อยไปฉีดวัคซีน ไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน กำลังจะไปกินบุฟเฟ่กันแล้วนะคะ บุฟเฟ่ที่เลือกก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะ เพราะว่าจะไปกินแบบพวกแซลมอนต่างๆนะคะข้าวผัดกระเทียมเอยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงแล้วนะคะนัตตี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ก็คือตอนเช้าอ่ะทานแค่โกโก้แก้วเดียวแค่นั้นนะคะ มันก็แบบว่าอิ่มไปได้ระดับหนึ่งนะคะหนูได้กินอะไรยัง
กินขนมปังไปครึ่งแถว
ครึ่งครึ่งแถว <laughs> อ๋อแบบฟาร์มเฮาส์ใช่ไหม
ใช่ประมาณเจ็ดแปดแผ่นนี่แหละ
โอ
อื้ ม
ก็เป็นการลองท้องเป็นงานแบบเปิดเปิดกระเพาะนะคะเพื่อ
การขยายกระเพาะเพื่อจะได้กินได้เยอะขึ้น
ขยายเพื่อที่จะให้มันกินได้เยอะ แม่กินอะไรหรือยัง
กินขนมปังไปแผ่นหนึ่งกับกาแฟดำ
กาแฟ โอเค ตอนนี้ก็หิวแล้วนะคะ เดี๋ยวกินก่อนแล้วก็ถึงจะไปฉีดวัคซีนนะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนตอนแบบท้องว่างๆ ยังไม่ได้กินอะไรเลย ก็มันก็ไม่ดีนะ แต่ออกกำลังกายไปแล้วหนึ่ง โอ้ยจะกินอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดจ้า มาแล้วอย่างแรกนะคะ อันนี้คือไข่ตุ๋น อันนี้เป็นซาซิมิแซลมอน แต่ว่าอีฉันไม่กินดิบ <laughs> นะคะผัก อันนี้เป็นสลัดผักแซลมอนนะคะ แต่ว่านัตตี้ไม่กิน <laughs> ไม่กินแซลมอน ก็เลยจะเอาแซลมอนให้น้องนะคะ ผักก็อย่าให้ขาดนะจ๊ะ ไม่ร้อน นี่อันนี้ก็กินได้
อันนี้แหละอร่อย
หัว ปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว
เนี่ยอร่อย
อันนี้ the best มาก
กินทุกครั้งที่มา
แล้วก็ข้าวผัดนะคะ หนึ่งถ้วยไปเลยจ้า ข้าวผัดกระเทียม เป็น cheat day ที่มีความสุขมาก แซลมอนย่างซอสเทอริยากิ อืม คือสวรรค์ ดูเลยนะ อืมแซลมอนราดพริก เต็มโต๊ะไปหมด จานยาวๆนี่เป็นแบบดิบนะคะ อันนี้เป็นแบบดิบ ส่วนแบบ burn เนี่ยแบบสุกในนี่ของนัตตี้สองจานไปเลย เบิ้ลเลย
ข้าวผัด
อืม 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 พอซูชิหนึ่งนะ ปกติเวลามากินจะไม่ได้กินซูชิเลย แต่วันนี้เป็น cheat day จะกิน อ๋อ อืม อืม
โอ้เรากินเยอะขึ้นตั้งเยอะเนาะเทียบกับเที่ยวที่แล้วเนี่ย นี่อันละ
อืม
สองคำอิ่มละวสัน
กินบัฟเฟ่ต์เสร็จแล้วนะคะ <laughs> บัฟเฟ่ต์ <laughs> เสร็จแล้วก็อิ่มเลย อิ่มมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่พอนะ เพราะว่านี่จะกลับไปทำแพนเค้กกิน กลับไปกินขนมถุง อยากกินไอติมนะคะ แล้วก็ตอนเย็นถ้าแบบว่ายังไหวอยู่จะกินปิ้งย่างหมูกระทะ แต่ว่าตอนนี้จะไปฉีดวัคซีนก่อนนะคะซิโนฟาร์มเข็มที่สองนะ อืม น่าจะไม่ไข้นะ คิดว่านะ วันนี้นะคะ cheat day ของเรายังไม่หมดนะคะ ไปกินกลับมาแบบเยอะมาก กินฟรีเยอะมาก แต่ว่าก็ต้องมีในส่วนของของหวานนะคะ แล้วที่ชอบกินขนมมากเลยนะคะ ก็วันนี้จะกินไอติมนะคะ นัตตี้ก็เลยจะเป็นไอติมโกโก้นะคะ ก็คือจะใช้เป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ นี่ คือเราสามารถเอามาประยุกต์ได้อะ นัตตี้ก็เอามาประยุกต์โดยการทำเป็นไอติมนะคะ ง่ายๆก็เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ เราก็จะชงกับน้ำร้อนนะคะ นี่ เหมือนเดิมก็ทำเหมือนเมื่อเช้าเลย แต่ว่าเราอะจะเอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะ แล้วก็เอาไว้กิน พอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปแช่ช่องฟรีซได้เลยนะคะ หรือว่าอยากที่จะเพิ่มเติมอะไรอย่างเช่นนมนะคะ นมนัตตี้จะกินเป็นยี่ห้อนี้นะคะ นัตตี้จะผสมลงไปด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มเติมความหอมความมันเข้าไปอีกนะคะ แต่ว่าก็จะเพิ่มแค่แบบนิดหน่อยนะคะ ไม่ถึงครึ่งกล่องหรือว่าถ้าใครที่แบบชอบความหวานแบบฉ่ำๆอะไรเงี้ยเราก็ใส่หญ้าหวานลงไปได้อีกนะคะ เพราะว่าไอติมมันอาจจะต้องแบบมีความแบบติดรสหวานๆหน่อยใช่ปะ แต่ว่านัตตี้จะใส่เป็นตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็น brown sugar syrup นะคะ จะเป็น เป็นแบบน้ำหวานที่เป็นของชาวเผ่าคีโตนะคะ มันก็จะหอมๆแบบ brown sugar เราก็จะใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ สองบีบ เป็น cheat day ที่กินแล้วแบบไม่รู้สึกผิดนะคะ แต่ว่าไอติมครั้งนี้เนี่ยก็จะมากกว่า หกสิบ แคลอรี่ เพราะว่าเราใส่นมเห็นปะน่าจะ เจ็ดสิบ กว่าแคลอรี่กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็จะเอาใส่แก้วพลาสติก นี่ ก็จะได้แบบนี้แล้วเราเอาไปแช่ช่องฟรีซได้เลย ว้าวน้องม่อนก็ตื่นเต้นเหรอคะ ก็เดี๋ยวเราเอาไว้กินตอนเย็นนะคะ หลังอาหาร คือนัตตี้น่ะ อยากให้ทุกคนรู้พร้อมๆกันนะว่าครีมเทียมอะที่อยู่ข้างกล่องของเบาเบาโกโก้เนี่ยมันเป็นยังไงอะไรทำไมถึงไม่มีไขมันนะคะ เดี๋ยวตี้จะไปวิดีโอคอลหาน้องเชอรี่แล้วกันนะคะ จะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะคะ จะได้แบบว่าสบายใจ แล้วก็ไม่รู้สึกผิดเวลาที่ได้กินโกโก้เนาะเดี๋ยวตี้คอลหาน้องเชอรี่นะคะ มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตคอหาหน่อย พี่อาจจะถามเรื่องเบาเบาโกโก้หน่อยนิดนึง
ค่ะ
เออ เมื่อเช้าพี่ก็กินมาแล้วแหละ
ถามได้เลย
เมื่อเช้าก็กินมาแล้ว แล้วก็คือพี่อะชงโกโก้แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซอันนี้คือได้ใช่ไหม
อืมอันนี้ได้แล้วก็หลายคนอ่ะชอบไปทำเป็นไอติมเหมือนกินเป็นขนมแทนของว่างไปเลยใช่
เออ ใช่ คือพี่ชอบแบบว่าเอาไปทำเอาไปทำประยุกต์ทำขนมกินเองอ่ะ อันนี้ก็คือมันมันจะไม่ได้เสียแบบว่าคุณภาพหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือได้เลย
ไม่อันนี้ทำได้เลยค่ะไม่เสียคุณภาพแน่นอน
โอเค แล้วก็อีกนิดนึงเชอรี่ก็คือที่
ค่ะ
พี่เคยถามเชอรี่ไปแล้ว แต่ว่าพี่อะอยากถามให้คนดูอะเขาเข้าใจอีกทีนึงตรงที่ว่า อ่าเขาจะมีครีมเทียมใช่ปะเป็นครีมเทียมที่มันไม่มีไขมันใช่ปะที่ที่เชอรี่ว่า
ใช่
อืม
ใช่ตัวเนี้ยคือรู้ว่าพี่นัตตี้อะทำเอ่อ ไอ เอฟ แล้วก็ห่วงสุขภาพมากใช่ไหมคือตัวเนี้ยทำมาเพื่อสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพแล้วก็คือเน้นดูแลหุ่นเป็นหลักเป็นหลักหุ่นเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยครีมเทียมแบบปกติครีมเทียมพอคนพูดถึงอ่ะจะยีมากเลยแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวครีมเทียมที่
อ่ะฮะ อ่า อืมอืม
fully hydrogenation ซึ่งคือตัวเนี้ยจะเป็นการเหมือนเป็นครีมเทียมขั้นสูงที่ผลิตมาจาก
อ่า อ่า
พืชแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลเลยไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมัน
อืม อ๋อ
zero fat zero cholesterol แล้วคนเป็นเบาหวานก็สามารถทานได้
อ๋อ
แล้วก็ปกติครีมเทียมอาจจะเป็นตัวที่แบบเน้นให้ความอ้วนใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยเรามาใส่เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในในเรื่องของสำหรับคนที่ไม่อยากกินเครื่องดื่มที่มีคอเลสเตอรอลหรือว่าเครื่องดื่มที่ไม่มีไขมัน
ใช่ใช่
แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เป็นดักจับไขมันด้วยอืมเพราะฉะนั้นอ่ะจะทำให้ร่างกายของเราอ่ะเกิดการเขาเรียกว่า
อืม อื ม
ยับยั้งการทำงานของการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตไปเป็นไขมันหรือเพราะฉะนั้นอ่ะจะพวกไขมันพวกแป้งพวกน้ำตาลทั้งสามอย่างตัวเนี้ยจะไม่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเลยเพราะฉะนั้นอ่ะพี่นัตตี้ทานได้แบบ แบบไม่รู้สึกผิดอะไม่รู้สึก guilty เลย
อืม ก็คือสบายใจได้เลย
อืม สบายใจได้เลยใช่แล้วก็ไอครีมไอครีมเทียมตัวเนี้ยเขาไม่ได้มาทำร้ายร่างกายนะแต่เขากลับมาช่วยให้ร่างกายของเราอ่ะเออหนึ่งคือความนัวรสชาติอ่ะอร่อยขึ้นแน่นอน
อ่า เออเออ
สองคือครีมครีมเทียมตัวเนี้ยเขาจะเป็นเรื่องของเรื่องของการลดแป้งลดไขมันด้วยเพราะว่าตัวเนี้ยครีมเทียมตัวเนี้ยเขาเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันแล้วก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ของคอเลสเตอรอล
อ่า คอเลสเตอรอลอ๋อ
เตัวนี้คือแบบเอออร่อยและก็ดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ
นะ แล้วถ้าเผื่อว่าเป็นคนที่แบบชอบกินโกโก้มากแบบพี่อ่ะ คือแม็กอ่ะสามารถกินได้กี่ซอง <laughs> อร่อยมาก
คือ พี่นัตตี้เอาจริงป้าคือหนูอ่ะเคยเคยคุยกับ อาร์ แอนด์ ดี ว่าจะทำยังไงให้โกโก้ตัวเนี้ยเป็นคนที่แบบคนรักโกโก้แล้วสามารถกินโกโก้ได้แบบไม่รู้สึก guilty กินเท่าไหร่ก็กินได้ถามเขานะว่าแบบพอทำผลิตออกมาแล้วอ่ะถามเขาว่ากินสูงสุดได้กี่ซองคะเขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าอยากเริ่มลดเอออยากเริ่มแบบลดหุ่นนะคะเริ่มแต่หนึ่งซองเป็นต้นไปสี่ซองก็ได้นะคะห้าซองกินได้เลยค่ะเต็มที่ค่ะที่เลยคิดว่าตามแล้วแต่ว่าอยากจะกินเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นของเชอรี่นะคะเชอรี่คิดว่า
อืม
max ของตัวเชอรี่เองสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพอะเช้ากลางวันเย็นโอเคแล้วสามซองเนี่ยโอเคแล้วอย่ามากกว่านี้เลย
อืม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 
แต่ถ้าเกิดว่าอยากลดความอ้วนนะคะกินแทนอาหารอ่ะกินแทนแกกินแทนอาหารเย็นไปได้เลย
อ๋อเพราะว่ามันอิ่มด้วย
ใช่อิ่มแล้วก็มีตัวทำให้รู้สึกว่าเราอิ่มท้องเราฟูท้อง
เออ ดีมาก อยากกราบขอบคุณที่ทำโกโก้อร่อยอร่อยออกมา
อร่อยแท้อร่อยมากใช่
อร่อยมาก นี่แหละมารบกวนเท่านี้ โอ้โห อธิบายละเอียดมากเลย คิดถึงนะคะ
คิดถึงค่ะมีโอกาสได้เจอกันนะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะ บ๊ายบา ย
I love ขอบคุณค่ะแบนเลเวอร์บ๊ายบายเดี๋ยวส่งขนมไปให้นะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตามนั้นแหละนะคะทุกคนที่ไม่รู้จะอธิบายอธิบายอะไรยังไงแล้วนะคะ น้องเชอรี่พูดมาหมดแล้วนะคะ ก็ครีมเทียมนี่ได้มาจากพืชนะคะ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลนะคะ สามารถทานได้นะจ๊ะ โอเค แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทานขนมถุงกันดีกว่านะที่อยากกินขนมถุงมากๆเลย ซื้อมาไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วแต่ยังไม่ได้กินซื้อมาไว้เพื่อ cheat day ไปกินขนมถุงกันปะ ถึงเวลาขนมถุงนะคะ เมื่อกี้ก็ไปซื้อเกาลัดมานะคะนี่ เกาลัดมานะจ๊ะ ก็จะกินเกาลัดด้วยนะคะ แล้วก็ขนมที่นัตตี้ชอบกินนะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์นี้นะจ๊ะ แบรนด์ชื่อว่าเลอลาลิต้า ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นขนมอบกรอบโฮลวีตนะคะ ตัวนี้จะเป็นรส original นะคะ original เขาก็จะแบบว่าหอมแบบหอมข้าวอะค่ะทุกคน คือหอมอร่อยมากเลย เราจะกินกับสลัดก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินแบบเล่นๆก็ได้ วันนี้ตี้จะกินเล่นๆเลย แต่ว่าไม่ได้กินแบบหมดห่อใหญ่นะคะค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้อร่อยมาก ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Price นะคะ นี่ซองนี้อยู่ที่ เก้าสิบ แคลอรี่เองนะคะนัตตี้จะกินให้หมดซองเลย ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันบูด ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลูเตนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแป้งโฮลวีตนะคะ แป้งข้าวสาลี น้ำมันพืช แล้วก็เกลือไอโอดีนนะคะ ทานได้เลยนะ สองยี่ห้อนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ความกรอบของเขานะ กรอบมาก มีขนมอีกอย่างหนึ่งที่ชอบกินมากเลยนะคะ เป็นเยลลี่ซันสุนะคะ ตัวนี้จะเป็นเยลลี่ศูนย์แคลนะ อร่อยมาก รสนี้อร่อยมากนะคะ คือนัตตี้ไปเหมามาแบบเยอะมากในเซเว่นนะคะ มีอีกรสหนึ่งด้วยที่จะเป็นรสส้มแล้วก็แอปเปิลนะคะ อร่อยมากๆเลยนัตตี้ชอบเอาไปแช่ช่อง freeze นะคะ มันจะเป็นแบบเป็นน้ำแข็งเลย บีบไม่ขึ้นเราต้องกัดอย่างเงี้ยมีขนมอีกอย่างหนึ่งที่นัตตี้แบบแนะนำนะคะ ก็คือเป็นยี่ห้อนี้นะ ตัวนี้จะเป็นข้าวพองอบกรอบนะคะ เมื่อวานกินรสแบบ original ไปแล้วนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือจะเป็นรสโนริสาหร่ายนะ ยังไม่เคยกินเลยนะคะ หนึ่งซองนี้เจ็ดสิบแคลอรี่นะคะ มีน้ำตาลอยู่สองกรัมนะคะ ไขมันไม่มีแล้วก็โซเดียมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนซูชิเลยเนาะ ก็จะเป็นข้าวอย่างนี้เลยอืมความอืม ถึงเวลามาทำแพนเค้กกันแล้วนะคะ คิดว่ามื้อเย็นน่ะนัตตี้อาจจะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อ่ะ คือมันอิ่มมากจริง เราไม่สามารถยัดลงไปได้นะคะ ก็เลยจะกินเป็นของหวานแทนนะคะ มาดูว่าเราต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ หนึ่งข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ต นมอัลมอนด์ ไข่ กล้วยหอม ก็กินวานิลา มาดูวิธีการทำนะคะ ง่ายมากๆเลย เราก็จะใช้กล้วยนะคะ เอามาบดก่อน กล้วยก็จะใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ นัตตี้ไม่ได้เอาตาชั่งมา แต่ว่านัตตี้จะใช้กล้วยประมาณแบบ ห้าสิบหกสิบ กรัมนะคะ บดกล้วยก่อนเลยจ้า หรือว่าอยากให้ละเอียดมากก็ใส่เครื่องปั่นก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้าวโอ๊ตค่ะ ข้าวโอ๊ตปกตินะที่ใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ อันนี้ลืมเอาเครื่องกะเครื่องชั่งมาจากบ้าน ก็ใส่ลงไปประมาณ สองช้อน สามช้อนก็ได้ <laughs> รู้สึกยังไม่พอ เลมอนสนใจมากเลย ต่อไปนะคะจะใช้ไข่ขาวนะ ใช้แต่ไข่ขาวนะคะ ไม่ต้องเอาไข่แดง นี่เราได้โปรตีนจากไข่ขาวด้วย <gasps> ไข่แดงแตกลงไปนิดนึง ต่อไปนะคะก็จะใส่นมอัลมอนด์ค่ะ แต่ว่าจะใส่แค่นิดเดียวนะคะ และเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ จะใส่เป็นกลิ่นวานิลาลงไป นิดเดียว กลิ่นวานิลาจะทำให้ขนมของเราเนี่ยเป็นขนมมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วแค่นี้เองคือส่วนผสมของแพนเค้กนะคะ ง่ายสุดๆ เสร็จแล้วเนื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นัตตี้จะพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอนะคะ ให้ข้าวโอ๊ตมันดูดซึมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมานาบกระทะกันนะคะ ลองเทสแผ่นน้อยๆก่อน ตรงกลาง ถ้าแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แล้วแต่เลยนะคะ นัตตี้ก็จะกินแผ่นกลางๆ เราก็จะรอจนกว่าเขาจะมีฟองฝุดฝุดผุดผุดขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่านางเริ่มสุกแล้ว ด้านล่างแล้วค่อยพลิก เราลองแง้มๆดูนะคะ วิได้แล้วได้แล้ววิมันจะไหม้ไหม ควันขึ้น หนึ่งสองสาม ว้าว สวยงามมาก สีสวยมากเลย ไป คือกลิ่นแบบหอมมากๆ กลิ่นจะหอมแบบกล้วยหอมมาก แล้วก็กลิ่นวานิลาที่เราใส่ลงไปก็คือแบบอบอวลมากเลย เสร็จแล้วค่ะ แพนเค้กของเรา นี่ทำออกมาได้ตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ใหญ่อยู่นะ เยอะอยู่นะ แล้วเราก็จะมาตกแต่งจานกันด้วยกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมที่เหลือเมื่อกี้เลยนะคะ เอามาปาดเป็นแว่นๆ แล้วก็ตกแต่ง เราจะแอบว่าราดน้ำหวานนิดนึงนะคะ ด้วยน้ำหวานคีโต ข้างบน จุ๊บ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  มาชิมอันแรกนะคะ นี่ควันยังขึ้นอยู่เลย เหมือนโดรายากิเหมือนกันนะเนี่ย อืม อืม อร่อยมาก กินกับกล้วย อืม ทุกคนลองทำตามนะคะ ง่ายมากๆ วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างนี่คือหาง่ายมากๆ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ นัตตี้ก็ซื้อตามแบบว่าโลตัส Tops อะไรอย่างงี้นะคะ ได้ความหวานจากธรรมชาติจากกล้วยนะคะ มีข้าวโอ๊ต มีโปรตีนจากไข่ขาวด้วย ถึงเวลากินไอติมที่เราแช่ไว้แล้ว นี่ เป็นน้ำแข็งแล้ว ว้าว หอมโกโก้ ไปกินกัน ฝันดีนะคะหนูม่อน ไอ้เข้ากล่องไปเลย เข้ากล่องไปเลยนะคะ ฝันดีนะคะ ตอนนี้อาการแบบง่วงๆ อาการแบบหนักๆตาเริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวตี้จะไปนอนแล้ว แล้วตี้คงจะไม่ได้แบบกินปิ้งย่างหรอกวันนี้ เพราะว่าคืออิ่มมากกินเยอะมากไม่ไหวนะคะ นี่ก็คือสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ กับไอติมที่เราแช่ไว้นะคะ อุ้ยดูดิ นี่จะเป็นแบบนี้เลย อืม มันยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราแช่ไว้ไม่ค่อยหลายชั่วโมง แต่ว่าก็เป็นไอติม อืม หวานฉ่ำมาก หอม หรือว่าเอาไข่มุกมาลงอีกก็ได้นะคะ ก็จะได้เคี้ยวหนึบๆ อืม แล้วก็ใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการ burn ไขมันช่วยในเรื่องการเผาผลาญคือเสริมประสิทธิภาพขึ้นไปอีกนะคะ เราสามารถทานตัวนี้เนี่ยแทนของหวานได้เลยจะได้ไม่รู้สึกผิดนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ลองไปซื้อตามมากินได้นะคะ ว่าจะเป็นขนมซองขนมถุงต่างๆ เบาๆโกโก้นะคะ วิธีทำแพนเค้กนะ ก็ตามนี้นะคะ โอเค วันนี้ทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขออนุญาตพักผ่อนนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ คลิปในการปั้นหุ่นต่อๆไปด้วยนะคะ เพราะว่านาตี้ก็จะต้องเพิ่มความเข้มข้นกับตัวเองขึ้นไปอีกนะคะ คลิปไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ กดไลค์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ